สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทางบ้านทุ่งแดนคุ้งทุยทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะฮะ
โอ้ย นั่นไง มันล็อกอุ้ยปล่อยเส้นได้ ดูหน้าดูหน้า
เย้ เย้ ว้าว The best ของทริปนี้ และทริปนี้เนี่ยผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยดอยโตนนะฮะอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ โอ้ใจบุญมากเลย ถึงว่าทริปนี้ผมก็พาทุกคนมาตกชิงหลิว2วัน1คืนนะเป็น feel แคมป์อีกแล้วทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบ feel แคมป์วันนี้เราก็จะไปตั้งแคมป์ด้วยกันนะทุกคนและทริปนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้มีเจ้าถิ่นนะมาด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เมย์แก้วใจนะครับเป็นคนทำเสื้อให้พีดีนะใครสนใจทำเสื้อตกปลานะครับเชิญได้เลยตามที่แปะไว้ให้เลยนะครับผมอีกท่านหนึ่งครับไอ้ก็
สิค่ะ
จริงครับผม
ไอ้จริงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้าของเหยื่อ
ไรเงาครับผม
ไร้เงานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นอาหารของพี่จิงนะครับเหยื่อไร้เงานะครับดูว่าจะไร้เงาจริงหรือเปล่านะครับทุกคน <laughs> ลองดูครับลองดูก็นักตกปลาอยู่สันเขื่อนกันเยอะเลยนะทุกคนเขาได้กันเยอะมากนะครับแต่ว่าเราแบบเราอยากจะมานั่งตรงนี้นะครับเพราะว่า มันมีที่แบบที่เรียบแบบนี้นะ เพื่อสำหรับ feel แคมป์ในคืนนี้ของพวกเรานะฮะก็ลองดูว่าหมายเนี่ยจะเป็นยังไงทุกคนแนะนำอุปกรณ์ของผมนิดนึงนะครับนี่ วันนี้ผมตกเป็นระยะ36นะครับเป็นไดว่าพิงนะครับคันแบบ action อ่อนๆธรรมดานะแล้วก็วันนี้ผมตกเป็นแบบไม้ตายอียิปต์2ตะขอนะครับทุกคน <laughs> ไม้ตายอียิปต์ <laughs> เอาพี่เมย์ไม้ตายเกาหลี
ไม่ใส่เกาหลี
ไอ้ย่าเอาไม้ตายอียิปต์นะครับอันนี้พี่ อะไรยัง
ไม่ตายทุกหมายเลยครับ
ไม้ตาย <laughs> โอเควันนี้ผมใช้ตะขอตัวเล็ก1ตัวนะแล้วก็ตะขอตัวใหญ่1ตัวนะครับนะลองดูนี่นะครับวันนี้ผมใช้เป็นตะขอเบอร์5นะครับของจินดามณีนะทุกคน เบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับเบอร์5นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งผมใช้ตัวเล็กกว่าเบอร์5นะ
จะเบี้ยงไปเลย
นี่
โกงงามขนาด ปานปาดสายเบ็ดนี่ตัวให้ปดเกิงละ โอ้โห
แตกแล้วครับผม
อะไรไฟครับ
ตะเพียน
เออ
ที่ไหน
ปล่อยแล้ว
เออ
ปลาเออ
มันได้กินแล้ว
ปลาเออ โอ้
โอเคทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับก็เดี๋ยวมากินข้าวกันทุกคนฟินเวอร์
แป้งหมด
บรรยากาศ
กำลังอ้าปากพอดี
แป้งหายแบบเลย
นี่บรรยากาศคืนนี้ทุกคน
บานเจี๊ยบอีเนอร์
เดี๋ยวของแก
เฮ้ย
สโลแกนไอ้เปิดเนี่ย
เพื่อจะอู้อยู่อ่ะตอนโบนไปเลยอ่ะ
นู่นอะไร
แบนเจี๊ยบยังตอนได้กินอ่ะ ยอดครับยอด
โอ้โหนี่มาใจครับพี่
ครับครับ
โอ้โห
นาที
ไอ้อย่าง
ไอ้อย่าง เดี๋ยวหูเลย นาที
ชนแก้ว
เลยก่อนเลยกันเลย ตื่นเต้นนะ นอนเลยไปเอาเลขที่อาจารย์นุ่มไปเนี่ยไปบวก100ตั้งแต่1ถึง999 กดแสมเลขนะ
กด
สามเลขเอาบวกกันมั้งครับ
เดี๋ยวฟังเถอะ
เอาต่อกันเลย
กดหรือยังแสมเลข
เอาบวกกันเอาต่อกันเลย
เอาแสมเลขต่อกันเลยแสมเลขเลยอาจารย์นุ่มไปบวกพัน ตัวมันทำมันงงเนี่ย
ตัวเมาแล้วไงตัวมันเลยแบบได้สักเตือเนี่ย
เอาโอเคเจอกันพรุ่งนี้
เอาไป-9นะ
ลบ9
เอาไป-9
ลบแล้ว
เอาไปบวก10
สุกไง ถ้ามันใส่อี้มันบ่ค่อยสุกอะ
Good morning ครับทุกคน วันนี้ตื่นสายนิดนึงนะ ก็ตอนนี้สาวๆกำลังทำกับข้าวให้พวกเรากินนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยตกปลากันจริงจังนะ ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ แต่ดูทรงแล้วแบบยากพอสมควรนะสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยโตนนะครับ เมื่อคืนก็บรรยากาศไม่ถือว่าเย็นเท่าไหร่ครับ ร้อน ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม โอ้ กำลังใจมาละ กำลังใจมาละ มันเหมือนจมเตื้อง
หาย โอ๊ย กระจก
แตกแล้วเว้ย อ๋อ ที่มันบึ๊บบึ๊บเมื่อกี้มันแมงนี่กันเนี่ย
แต่กับเจ้าละมั้งเหรอ
มาแล้ว ปลากระจก
วิธีเอาตัวรอดเขาละ
<laughs>
ผมว่าอยู่
จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละ
ไปจ้า รอดแล้วครับ รอดแล้วครับ ตัวใหญ่แล้วครับ รอดแล้วครับ บ่ปามแล้วเจ้า บ่ปามแล้ววันนี้ บ่โดนดวงตาแล้วค่ะ ใหญ่ตัวแหละ
บ่โดนกกนิ้วละ
โอ้ บ่โดนกกนิ้วละ ดู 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 นาทีพอละ ถอน <laughs> สามตัว
โอเค ทุกคน ตอนนี้พวกเราก็นั่งตกกันมาจนประมาณ 3 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำอาหารให้ทุกคนกิน ปลานิลนะครับ คือมีพี่เขาบริจาคมานะ เขาสงสารเราอะทุกคน <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวมาทำกับข้าวกัน
เอาไปตากแดด
มาว่ะ มาว่ะ
มาเลย
ใช่แล้ว
เอามาก่อน
อ่อมป่านินนะครับผม รับรองหวานเจี๊ยบ โอ้โหทุกคน หอมมวกหอมมวก
ค่ะ
โอเคเรียบร้อย
บอกคนทงคนเฒ่าอย่าง
ทุกคนเท่าชิมกันอ้าวลองดูครับ
ซาเตียกินนะเจ้า
จิ้มน้ำมันกันเนาะ เฮ้ยเหมือนยำกบเลยว่ะ
ยะ
มาแขวนเดี๋ยวแม่น้อง
อืม
กินเหมือนยำกบเลยเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ยะเป็นไงผมบอกแล้วฝีมือผมอะเห็นก็
เก่งเก่งเก่ง
ตามอะไรนะพอเขาเห็นก็ตามแคปชั่น
ปลานี่ไข่ฮื้อก็ปลานี่ไข่ฮื้อเหรอ
หวานเจี๊ยบ
ใครหื้อ
อันไอ้ปัน
ไอ้ปัน
คำปันกับไอ้แต่ปันเกย
อ๋อ
โอ้ฝีมือนูอร่อย
เป็นไงสุดยอดไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
จิ้มจิ้นนะกะจิ้มจิ้นนะกะ
ชิมยัง
เดี๋ยวซอหาปากกันเนอะโคมรักน้ำไป
ชิมยัง เนื้อปลาสดๆนะเจ้า อันนี้บุ๊บขึ้นมาแล้วบุ๊บเลยเนี่ย
หวานเจี๊ยบ
อร่อย
หวานเจี๊ยบ
มาขออนุญาตชิมฝีมือตัวเองนะครับแต่กลิ่นน่ะสุดยอดทุกคน น้ำลายออกเลย เหมือนต้มยำกบเลยหอมมากทุกคน
นั่นเหรอ
เครื่องพริกเครื่องขิงแบบสุดยอด
อร่อย
ปลามันนุ่มเลยเนาะ
เนี่ยแบบบ้านๆกับอันนี้ด่ะ
เดี๋ยวลองชิมเนื้อดูครับ
เป็นซุ่มใกล้ใกล้
ปลามันสดครับ
มีเข่งนะลุงหนวด
หวานเจี๊ยบครับผมสุดยอดลองเอาไปทำดูนะทุกคนโอเคครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้นะเราตามหาปลาไม่เจอเลยนะครับนะหาปลายากมากมันค่อยๆกินเลยนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับจะปลาตัวเล็กหรือตัวใหญ่หรือจะไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะมันสำคัญอยู่ที่ว่าเรามาแล้วเรามีความสุขหรือเปล่ามีความสุขมากน้อยเพียงใดแค่นั้นก็พอแล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ อ่ะหลุยอ่ะ
ครับผม ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากทุกคน
โอเคครับผม
ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีสวัสดีครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับขยะพวกเราเก็บใส่ถุงดำแล้วก็จะเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับเห็นไหมไม่มีเลยนะครับ
ครับผม ครับ
โล่งลึงแล้วนะครับก็สำหรับทริปนี้ก็ขอโทษด้วยที่ตามหาปลาไม่เจอเลยมันไม่กินเลยจริงๆเลยทุกคน นั่นแหละไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมทำโทษตัวเองนะทุกคนผมจะแจกผ้าบัฟให้ คนที่มียอดกดไลค์สูงที่สุดในคลิปนี้นะครับผมหลังจากผมลงคลิปสัก15วันนะตัดสินนะครับประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยเพื่อร่วมกิจกรรมสำหรับทริปนี้นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย